สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมา เล่น Blade Ball เกรด A ที่มีชื่อว่า Clash Guy Hits the Ball ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็ไม่ได้เก่งอังกฤษมากนะครับ เราไปดูตอนที่อยู่ในเกมเลยละกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับดูเราจะต้องดูก่อนว่าร้านค้ามีอะไร มีการส่งซะด้วยมีการเติมซะด้วยเอ้ยยังสวยมีการเติมซะด้วย มี TV Man ด้วยโอ้โห TV Man จริงๆด้วย แล้วก็เราไปเล่นโหมดเดินหรือตายกัน มันจะเหมือน Blade Ball ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห โอ้ไม่รู้จะเหมือนยังไงอ่ะ นี่กระดานเหรอ ชนะไม่มีสักคน นี่แหละโอ้โหเคียวอย่างเทศแล้วมันดู skill อ๋อนี่ไง skill ดูดิ ปิดใช้ไปอ๋อที่มาใหม่ใน Blade Ball อ่ะอัมพาตที่ไม่สามารถกด skill ได้ barrier อ๋อ barrier ที่ บล็อกบอลได้ปรับแต่ง ยังไม่ทันปรับแต่งเลยก็มี emote ด้วย emote โอ้โหกดเท่เลย emote เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง ไหนส่งบอลมาหน่อย ขอโทษทีนะเด็กแว้นหน้าบ้าน ส่งบอลมาหน่อย โอ้ไม่มีใครส่งบอลนะ ไหนขอลองดู skill ดิ dash อ๋อ dash dash มันก็ dash จริงอ่ะ ส่งบอลมาหน่อยส่งบอลส่งบอลส่งบอล เดี๋ยวขอลองดู emojis อ๋อนี่ไง emojis โอ้ไม่มีใครส่งบอลให้เลยอ่ะไม่มีใครส่งบอลให้เลย ส่งบอลให้หน่อยส่งบอลให้หน่อย ส่ง มา ส่งมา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  โอ้ไม่เล่นเหรอไม่ใครส่งมาแล้ว มัน ส่งมาให้โอเค ปั๊บ ปั๊บ ตาย ปั๊บ โอ้โดน โอ้ผมตายโอ้ผมตายเลยผมตายเลย โอ้ไม่ได้สักคิว ไม่ได้สักคิว นี่เขียวมันดูนี่เหรอคนที่ติด top อ่ะ นี่เหรอคนที่ติด top ขอดูการปรับแต่งหน่อยดิ วันนี้มีด เคียว เทอยู่ว่าไม่ได้ skin มี Skibidi ป๊อปป๊อป yes yes นี่ Skibidi ด้วย ส่งบอลมาให้ผมส่งบอลมาให้ผม โอ้ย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  ผมไม่ทันสังเกตเมื่อกี้โอ้เกือบตายเลยโอ้ยโอ้โห ตาย เอาเราไปเล่นโหมดธรรมดาเหอะ โหมดนี้ว่าไม่ใช่สไตล์ของผม ไปโหมดธรรมดาก็พอ นี่ไงขอดูคนติด top หน่อยเด้ เนี่ย top 1เอ้า ไปป่ะ ดูดิทุกคนเคียว เคียวมีตา นี่กระบองเอเนล lightsaber นี่ lightsaber โคตรเท่เลยว่ะ ไอ้เลยท่าทาง ไม่มีโอ้ยโอ้ยท่าทาง เอฟเฟกต์การตาย โอ้มันยังเพิ่มไม่เยอะ มันยังเพิ่มไม่เยอะอาการตาย เฮ้ย Skibidi dop dop yes yes TV Man TV Man โกโจโกโจโกโจเฮียโกโจอะไรอย่างนี้ เฮ้ยนี่มันแมวร้องไห้นี่หว่า แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เล่นเนี่ย เขามีกำลังรับชมเหมือน Blade Ball เลย นี่ RIP Push ไม่ใช่ผมนะแต่ผมกดได้ เกมอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่รู้อะไรอ๋อ พรีเมียม เค Clash Pass มีอะไรวะ มีมีดปะ มีตัวแล้วก็โอ้ยมีด มีอะไรมาก เฮ้ยเล่นเร็วๆกันหน่อยพวกเองอ่ะ โอ้โหนี่ชนะไป เฮ้ยมีหมา หมา dog you dog you คือหมา you is หมา อ๋อมันเออเมจิเดี๋ยวก็กดบาง ส่งบอลมาให้ผมหน่อยจ้าบ ส่งบอลมาให้ผมหน่อย เออ แตกหนึ่ง อ๋อลืมบอกเกมนี้มันเล่นออนไลน์ได้ด้วยไม่รู้ มันน่าจะแอดเพื่อนแล้วก็เล่นกับเพื่อนมั้ง ส่งบอลมา เองอยู่หน้าผมแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ไม่ส่งมาอ่ะ ไม่ส่งมาให้ผม นี่หน้ามา โอ้ไม่ส่งว่ะ ส่งมาให้ผมหน่อย โอ้ พอส่งมาจริงเอาผมตายเลย โอ้ขอดูนี่ไงแอดเพื่อน แล้วมันแอดเพื่อนได้นี่หว่า มีประเทศไทยปะไม่มี บราซิล แล้วก็ ประเทศไทยมีว่ะทีเฮสสังใครวะ โอ้เพื่อนมันจะทักอะไรนักหนาวะ เอ้ย แป๊บนะเพื่อนขอเล่นเกมแป๊บหนึ่ง เล่นตา เล่นให้เสร็จเลยเพื่อน ตีแปดแล้วว่ะ เฮ้ยจะทักอะไรนักหนาวะเพื่อนเดี๋ยวผมตอบให้ อยากได้เขียวเขียวมันเท่ดี สกิลสามารถซื้อได้ปะ เก็บตังค์ 3,000 เพื่อซื้อเนี่ย มารอบสุดท้ายผมต้องได้ที่ 1 อะรอบนี้ ดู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  เราต้องตามองบอลเอาไว้ให้ดี <coughs> อึช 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 แตก <coughs> เฮ้ย เจ็บคอ มันไม่ทำอะไรทั้งนั้น เฮ้ย ไหวพริบดี แตกหนึ่ง เพื่อนมึงขึ้นไม่ได้ไงวะ อ้าว ตาย จังหวะนี้บอลมาละ ชวิง อ้าว มันตาย ออด เออ ไม่ตายว่ะมัน ส่งมา ส่งมา ช่วย <coughs> ลูกบอลมันปั่นใช้โค้งอะ ตาย การประลอง มาดิ โอ้ ผมตาย ไปแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า จุ๊บเมื่อ